สวัสดีครับมื้อนี้ขอแนะนำครับ อ่าผักสวนครัว มื้อนี้ก็คือสาระแหน่ครับสาระแหน่สำหรับสาระแหน่ก็เอาไว้ใส่ลาบนะครับหรือกินกับพวกโย้ยนะครับอ่าสามารถประกอบอาหารได้หลายอย่างใส่ใส่ลาบเป็ดลาบไก่ นะครับกินอ่า กับ ปอเปี๊ยะกินกับแหนมกินกับ ได้สารพัดครับอันนี้คืออยู่ข้างบ้านนะครับแม่เราสิปลูกใส่ใส่กระถางกระถางยางครับ ก็สิมีหลายกระถางครับ อ่ามีหลายกระถางอันนี้ไว้ข้างบ้านพอดีมื้อนี้ฝนตกครับ ที่ดีมีผักใบกะเพราทอง นำนะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านบ่ได้บ่ได้ซื้อนะครับบ่ได้ซื้อในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ หากินเก็บผักเก็บหญ้ากินอยู่ข้างรั้วนะครับ นะ มีต้นบักเขือ นะ ต้นผักแป้นนะครับต้นกะเพรา อันนี้คือหัวข้างบ้านเราพอดีฝนตกลิ้นครับบรรยากาศดีดี นะครับ สะระแหน่สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น ต้นผักแป้นนะครับต้นผักแป้นสามารถนำไป ที่เราใส่ผัดไทยนะครับ จะปลูกใส่กระถางในสีดำนะครับ ใส่กระถางสีดำโอ้ยิ่งต้นนี้สวยมาก กระถางนี้สวยมากนะครับผักแป้น แต่แม่ก็จะปลูกผักกัน <laughs> ใบกะเพรา นะ แล้วก็มี ใบผักชีลาว ผักชีลาวนะครับ ดูอีกดูอีก เพราะอันนี้กระถางนี้ จะปลูกใหม่นะครับยังไม่ได้ปลูก อืม ใบแมงลักก็สวยนะครับเจอน้ำช่วงนี้มาอยู่บ้าน ก็สิรดน้ำยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับบ่มีแนวเฮ็ด ผักก็สิงามแหน่จักหน่อย บ่ครับต้นบักเขือเราก็สามารถเก็บกินได้ นะครับใส่เนื้อที่น้อยๆครับ ต้นหอม ผักแป้น นะครับใบผักชีลาว นี้มาดูต้นต้นที่ต้นที่อยู่ข้างๆ โอ้ ต้นบักมี่ครับ ต้นบักมี่หรือขนุน ดกดกครับต้นนี้ ทั้งได้กินทั้งได้ขาย แต่ว่า อ่ายอดมันเป็นอย่างบ่ครับรู้สึกว่าจะมี อ่า อหย่างเขาเอิ้นว่าอหย่างนี้ ได้ตัดปลายมันทิ่มแล้วครับนี่ว่าดกดกปีที่แล้วก็ได้ขาย ได้กินแล้วก็แซ่บๆนะครับ อ่ามาดูต้นอะไรต่อไป ต้นมะกรูด อ่าต้นมะกรูดต้นนี้ปลูกเองครับตั้งแต่สิบปีที่แล้ว อ่าเพิ่งมาเป็นหน่วยปีนี้แหละครับ ลูกสวย ลูกสวยมาก อ่า ก็ได้กินข้างบ้านก็ได้กินครับมาเก็บอันนี้เลยกันอยู่ในเมืองก็ไปซื้อเทื่อละห้าบาทสิบบาท เพื่อสิได้ จะสิได้กินต้มไก่จังซี่ ทั้งข่าทั้งใบบักกูดครับแต่ว่าบ้านเฮาปลูกเอง กินเอง ปลูกเองสวย นะครับ ลูก ลูกมะกรูดสวยมากนะครับก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ช่วยดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ไปสระผม นะดับกลิ่นในห้องน้ำ เวลาไหว้พระก็ไม่ต้องไปซื้อดอกไม้ เราก็ใช้ดอกไม้ของเรานะครับเป็นดอกพุด นะครับแต่งคันหงคันหางสีเขาก็ดอกพุดสีขาวเนี่ยแหละครับ งามครับมื้อนี้พ่อฝนนะ แล้วก็แม่เล่าอายุหกสิบแล้วแม่ก็เลยมาปลูกพลูไว้ อ่าหน้าบ้านจะมี เอกลักษณ์ก็คือมี มีหมากกับพลูนะครับ พลูก็จะงาม อ่าเพิ่งปลูกปีที่แล้วครับ งามเร็วนี่ก็ต้นหมากต้นหมากเนี่ยปลูกไว้ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ครับ นี่ก็จะเป็นเคสของแม่ นะครับ นี่ก็มีต้นเศรษฐีอยู่หน้าบ้าน อ่าวันนี้ฝนตกรินนะครับฝนตกปล่อยๆ นะครับ หน้าบ้านของเราก็จะประมาณนี้ ฝนตกก็จะชื้นแฉะนะครับ ดอกไม้กำลังออกดอก โอ้สาระแหน่สาระแหน่ก็มีครับอยู่หน้าบ้าน อีกหน่อยซุมนั้นบ่มาบ่ต้น
ฝนตกบ้างอยู่บ่
นี่เป็นดอกไม้หน้าบ้านนะครับ ที่สิตกเบิดมือแล้วครับฝนมือ ฝนตก น่าจะตกทั้งวันคงจะนอนดีมากเลยครับ นี่พาไปดูข้างบ้าน ข้างบ้านฝั่งนี้ ข้างบ้านฝั่งนี้เราก็ปลูกข่าไว้นะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่ โอ้โห มอไซค์เต็มเลย บรรยากาศดีดีครับ อ๋อ นี่ก็เกิดขึ้นธรรมชาติครับ ต้นบักพริก ต้นบักพริก บ่ต้องซื้อ ข่า ข่านี่เพิ่งปลูก สามสี่มื้อครับ พอดีฝนมา อันนี้เป็นข่าแดงนะครับ ข่าแดง ชอบกินต้มยำ แม่ก็ชอบกินลวก กินลวกข่า อันนี้ว่าสิปลูกยังไม่แล้วครับ นี่มีพื้นที่อยู่ เราจะปลูกว่าท่านได้แล้ว แล้วมันขุดมายังท่านได้ไหว โอ้ย แม่แล้วเมื่อยอยู่ มาเบิ่ง เบิ่งข่าหลังบ้านครับมัน ปึ๊บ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  บ่ครับ นี่จะเป็นข่าขาว ข่าขาว ปลูกได้ปลายปีที่แล้วครับ กำลัง กำลังสีงาม กำลังสีงาม นี่เป็นค้างหัวครับ ข้างบ้าน เอ่อ เป็นค้างหัวข้างบ้าน อันข่าครับ จะปลูกเป็นไม้ประดับได้นะ กินได้ ไปเดี๋ยวดิแชะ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 บ้านเฮาก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ในชนบท บรรยากาศสภาพแวดล้อมก็สิอยู่แบบบ้านๆนะครับ การจัดการหยังก็สิเป็นแบบบ้านเฮาอันนี้คือนอกบ้านนะครับ รอบมองไปนั้นก็จะเป็น อ่า ลานจอดรถ รถคันนี้ขี่ตั้งแต่ตอนบรรจุใหม่ครับ ตอนบรรจุใหม่ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ รถคันนี้ ตอนนี้น้องก็ยังใช้อยู่นะครับ พ่อก็ยังใช้คันนี้ อืม อ่า ห้องน้ำให้ไปสำรองข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ เป็นโกดังเก็บของ นะ ด้านหลังนะครับ โกดังเก็บของแม่เยอะมากนะครับ แม่จะเป็นคนที่แบบ สะสมทุกอย่างนะครับ แกจะเห็นคุณค่า เห็นคุณค่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ บ่เคยขาย ขายของเก่า ครับ อันนี้ไปเบิ่ง เล้าไก่ หลังบ้าน เพราะอันนี้หน้าต่างครับ ที่ต่อเติมบ้านเขาก็เลยสะสมไว้ นะครับ เป็นกรอบหน้าต่าง กรอบกระจก โอ้ ฝนตก อันนี้เล้าไก่หลังบ้านครับ มีต้นบักมี่ ต้นนี้ก็ดกเติบด้วยครับ อันนี้ก็แซ่บคือกันต้นนี้ แต่หน่วยใหญ่ๆครับ เพราะหน่วยมันสุก อ่า มันนี่ไก่ก็คือสินอนอยู่ในเล้าเบิดพุ่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งไก่ในเล้าจักหน่อย อืม นี่แหละครับ พ่อก็จะเลี้ยงไว้หลังบ้านก็มีอยู่ทุ่งนาก็มีแต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ก็สิเวลาลูกมาสินะครับ ก็เลี้ยงไว้เป็นอาหาร ลูกมาดูไก่ก็สิเปลืองแหน่จักหน่อย <laughs> เพราะว่าชอบกินต้มไก่ ต้มข่าไก่ ต้มไก่บ้านนะครับ นะครับ มันก็จะประมาณนี้ มาดูข้างเล้าไก่ โอ้ อยู่นี่ก็มี นี่หมดแล้ว นี่หมดแล้ว นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ฟักไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งปีเราก็มีไก่ไว้กินที่บ้านนะครับ นี่คือเข้าข่ายเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า เข้าข่าย นะครับ เพราะว่า เอ่อ เราพยายามเลี้ยง ปลูก นะครับ อยู่สระปลาก็สิมีปลานะครับ ก็พอได้กิน เอ่อ ในช่วงสถานการณ์โควิด มันก็ พออยู่ได้ ครับ อันนี้เป็นแม่บ้าน อืม อ่างหลังบ้านก็บ่ทันได้แล้วครับ กำลังสิเฮ็ด ก่อสร้าง บ่ทันได้แล้ว ช่วงนี้ฝนตก อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องครัว หลังบ้าน บ้านเราก็อยู่แบบ นี่แหละครับ ก็ไม่มีรูปทรงอะไรในการสร้างบ้าน เราก็ทำ
ยามฝนมาน่ะโอ้แต่ยามโตก็มาแน่ มันถือกว้างฝนมันดัง ไปหมา ไล่หมาทุกคนหนีได้แล้วมันไออะน่ะ
มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เมื่อยรดน้ำต้นไม้ครับ ฝนตก ฝนตกบรรยากาศดี บ้านก็สิอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ อยู่บ้านนาเตยนี่ เกิดอยู่นี่ครับ เรียนอยู่โรงเรียนนี่ล่ะครับ แต่กี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เดี๋ยวนี้ก็เป็นขนาดเล็กคือเก่าครับ นักเรียนร้อย กว่าคนนะครับ จบประถมอยู่นี่ จบอยู่ชั้นประถมอยู่นี่ก็เป็นถนนหน้าบ้าน โล่งๆโปร่งๆสบายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำเท่านี้ครับ สวัสดีครับ